อาจารย์เคยผิดผีไหมครับอาจารย์ ไหนๆไปต่างจังหวัดไปเนี่ยรอนแรมไปหลายที่เคยผิดผีไหมฮะ
คือเรื่องเป็นไงที่คุณกำลังจะถามผมเนี่ย
<laughs> พอดีมีนายอำเภอครับที่เขาทำจดหมายถึงตำรวจนะฮะให้ช่วยจ่ายเยียวยาค่าผิดผีนะครับตัวจดหมายเนี่ยลงนามโดยนายอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับ เรียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งหัวช้าง ด้วยศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุ่งหัวช้างได้รับเรื่องร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมจากนางวิภาวดีเปี้ยสายอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไปอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นบ้านของนางวิภาวดีเพื่อตรวจค้นหายาเสพติดซึ่งความเชื่อนั้นเป็นการละเมิดผีและจะต้องมีการเลี้ยงผีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นบรรพบุรุษโดยในการเดินทางไปที่แม่ฮ่องสอนนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งผู้ร้องเรียกร้องเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทและได้เคยติดต่อสอบถามเงินจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินแต่อย่างใดจำเป็นต้องยืมเงินบุคคลอื่นก่อนเพื่อไปเลี้ยงผีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตามความเชื่อ เนื่องจากมารดาได้ป่วยหลังจากที่ได้มีการตรวจค้นบ้านทั้งนี้การดำเนินการเข้าตรวจค้นเพื่อหายาเสพติดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นไปด้วยชอบด้วยกฎหมายแต่เป็นเรื่องละเอียดที่จะต้องอยู่ร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุ่งหัวช้างจึงแจ้งเรื่องดังกล่าวให้สถานีตำรวจภูธรทุ่งหัวช้างตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่การร้องเรียนดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้เนื่องจากนางวิภาวดีเปี้ยสายมีฐานะค่อนข้างยากจน ประกอบกับเศรษฐกิจช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีการจ้างงานทั้งนี้หากมีผลการพิจารณาเป็นประการใดแจ้งให้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุ่งหัวช้างทราบด้วยเพื่อจะได้แจ้งให้ผู้ร้องทราบต่อไป ดังรายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย อาจารย์คิดยังไงครับกับประเด็นนี้ครับ
เหตุเกิดที่ลำพูน
ลำพูนครับ
แต่บรรพบุรุษของบ้านนี้เนี่ยอยู่ที่แม่ฮ่องสอน
อยู่แม่ฮ่องสอนครับ
แล้วก็หลังจากที่ตำรวจขึ้นไปบนบ้าน
ครับ
ไปละเมิด
ไปค้นบอกว่าอ้างว่าค้นหายาเสพติดก็คงเข้าไปในเขต
กติกา ถ้ามองถ้ามอง
ครับ
ถ้ามองในมุมตำรวจก็ขึ้นไปค้นหายาเสพติด
ครับ
แต่ถ้ามองในมุมของชาวบ้าน และผีบ้านก็คือถูกคนบุกรุกละเมิดขึ้นมาบนบ้าน
อืม ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการผิดผี
อืม
แล้วก็จะสร้างความเจ็บป่วยให้กับบุคคลในครอบครัว
อืม
จำเป็นที่จะต้องไปเลี้ยงผี
เลี้ยงผีอืม
ที่ บรรพบุรุษ
ครับ
ก็คือที่ แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนครับ
แล้วก็บังเอิญเกิดขึ้นกับบุคคลที่มีฐานะไม่ดีและช่วงโควิด ก็ตกงานไม่มีงาน ไม่รับจ้างหรือแรงงานอะไรก็ตามก็ขาดเงินขาดทอง
ครับ
และการกระทำของตำรวจนั้นทำให้เกิด ผิด ผิดผี
อืม
ทำให้เกิดเสียทรัพย์ที่จะต้องเดินทางไปเพื่อที่จะไปเลี้ยงผี
ครับ อืม
ที่แม่ฮ่องสอน
ฮะ
ก็เลยขอให้ตำรวจช่วยเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
ผมคิดว่า ถ้า คุณไม่รู้จัก ชาวบ้าน
เนี่ยผมจะบอกว่าในอำเภอเขาหลงยุคไหมเนี่ยทำเรื่องไร้สาระหรือเปล่าอาจารย์เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้จัก เออนั่นแหละนั่นแหละคุณพูดนั่นแหละ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดอย่างนั้น ว่าหนึ่ง เลี้ยงผีมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ เลี้ยงผีแล้วมันช่วยอะไรได้ล่ะถ้าคนเจ็บป่วยหรือถ้าคน
อืม
คนบอกว่าผิดผีเนี่ยมันมันวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้ที่ไหน
ครับ อืม
สองตำรวจทำตามกฎหมายกฎหมายอนุญาตให้คุณสามให้เขาไปค้นบ้านได้เขาก็ไปค้น แล้วคุณจะมาเอาค่าปรับหรือค่าเยียวยาพันห้า
อืม
มันจะไปจ่ายทำไม แล้วสามนายอำเภอนี่บ้องหรือเปล่า อยู่ดีๆ ทำราชการดันไปบอกว่าให้เขาเยียวยาในสิ่งที่เขาเชื่อเรื่องผิดผี
เออแทนที่จะสนับสนุนกฎหมายแต่ไปสนับสนุนการใช้กฎผีเนี่ยอะไรผิดผีแทนเนี่ยได้ยังไง
เออ เออต้องเล่นงานชาวบ้านว่าเชื่ออะไรไร้สาระ
ฮะ ครับ
ผมเชื่อว่าจะมีคนวิเคราะห์ในแนวนี้ แต่ผมบอกคุณศักดิ์ชัยว่า ผมเห็นหนังสือของนายอำเภอแล้วผมอดจะต้องดูว่าเกิดขึ้นที่ไหนชื่ออะไรนายอำเภอคนนี้ ผมอยากจะชมเชยนายอำเภอคนนี้ ดังๆและไม่รู้จักเลยชื่ออะไรนะนายอำเภอชื่ออะไรนะ
ครับ สุภโชคศิลปะคุณนะ
ผมคิดว่านายอำเภอคนนี้มีความคิดอะไรที่ลึก
ครับ
และเข้าใจชาวบ้านดีพอสมควร ผมคิดว่าการผิดผี คือการผิดจารีตประเพณี
อืม
ผิดความเชื่อของชาวบ้าน
ครับ
จารีต ถ้าจะพูดภาษากฎหมายผมก็ต้องถือว่าจารีตก็เป็นกฎหมายชนิดหนึ่งเป็นกฎหมายตามธรรมชาติกฎหมายของท้องถิ่น
อืม
กฎหมายไม่จำเป็นว่าจะต้องเฉพาะที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่เป็นตัวอักษรใช่ไหมฮะ
จากคน เป็นตัวอักษรและเกิดขึ้นในรัฐสภา
อืม ครับ
เท่านั้น อันนั้นเราก็ต้องเคารพ แต่เราก็ต้องเคารพจารีตประเพณีที่มีคนเขาเชื่อและประพฤติปฏิบัติต่อๆกันมา เราต้องตั้งคำถามเพิ่มว่า ความเชื่อพวกนี้ทำไมยังคงอยู่
อืม
ถ้ามันยังคงอยู่แสดงว่ามันต้องมีประโยชน์
มันยังต้องใช้งานได้อยู่บ้างถูกไหมฮะ
อะไรความเชื่ออะไร ต้องใช้งานได้
อืม
อะไรก็ตามที่มันเหลวไหลไม่มีประโยชน์ใช้งานไม่ได้มันเลือนหายไปเรียบร้อยนานแล้ว
ครับ
ผมเคยได้ยินคำว่าผิดผีในภาคเหนือเนี่ยมาตั้งแต่สมัยหนุ่มสาว คุณไปจีบสาวไปถูกเนื้อต้องตัวสาวผิดผี
อืม ครับ
มันเป็นการห้ามอย่างหนึ่งไม่ให้คนละเมิด ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สังคมเขาไม่ยอมรับ
อืม
เมื่อละเมิดแล้ว ก็จะต้องมีการลงโทษ การลงโทษก็คือจะต้องเลี้ยงผี
อืม
จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ก็แล้วแต่กฎกติกาเป็นการลงโทษทางกฎหมายก็คือตามจารีตประเพณี
ครับ คือมันไม่ได้ละเมิดแค่ผู้หญิงแต่มันละเมิดกฎกติกาของทั้งหมู่บ้านถ้าถ้า
ถามว่า ถูกต้อง
แค่งั้นอืม
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านายอำเภอเนี่ยลึกซึ้ง ผมต้องชม เมื่อได้รับคำร้องเรียนถ้าคุณอ่านจดหมายให้ดี หนังสือถึงผู้กำกับก็ไม่ได้บอกว่าให้ผู้กำกับต้องจ่าย
ครับ
แต่ให้ลองพิจารณาดูว่าจะพอเอื้ออำนวยอะไรต่ออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ฮะ
นายอำเภอก็รู้ว่า กฎหมายบ้านเมืองที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็นแบบที่พวกเราใช้กันอยู่คนในเมือง เป็นอย่างหนึ่งแต่อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยที่คุณจะไปทำหักหามหักหานทำผิดกฎหมายผิดจารีตประเพณี
อืม ครับ
พอจะทำได้ไหม หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณดูในในจดหมายเพราะว่างดงาม
อืม ครับ
ผมเห็นแล้วผมตื่นเต้น
ครับ
ทำให้ผมคิดอะไรรู้ไหมครับคุณศักดิ์ชัย ผมเคยทำงานใน ในอีสานและในภาคเหนือ ในหมู่บ้าน พบว่า เดิมเนี่ยเวลามีต้นไม้ใหญ่อยู่ในวัด บางทีบางวัดเนี่ยมีต้นไม้เยอะเลย แล้วก็ถ้ามีคนไปตัดต้นไม้
อืม
แล้วก็บังเอิญคนในครอบครัวหรือญาติ
ครับ
ป่วย ชาวบ้านจะ เชื่อว่าเพราะไปตัดต้นไม้
อืม
ของสาธารณะ
ครับ
ของวัด ของส่วนกลาง ทำให้เกิดเหตุเพศภัยทำให้ป่วย
อืม
ถามคุณว่ามีประโยชน์ไหม
โอ้
ความเชื่อนี้มีประโยชน์ไหม
โดยเฉพาะที่สาธารณะพอพอฟังงี้ยิ่งชัดนะว่ามันเป็นของส่วนกลางไม่ใช่ของส่วนตัว
ใช่ไหมครับและคุณเอาเป็นของส่วนตัวคุณก็ป่วย
ฮะ อืม
แต่ว่าสมัยนี้เราก็เอาไว้เอาเชื้อโรคไปจับ คุณป่วยเป็นเพราะเชื้อโรคไม่ใช่ป่วยเพื่อการกระทำที่มันผิดกฎเกณฑ์ของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของพื้นบ้านกฎเกณฑ์ของวัดกฎเกณฑ์ของทรัพยากร
อ่า ครับ
คุณเริ่มมองเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์มันจึงคงอยู่
อืม อืม
ดอนปู่ตาในภาคอีสาน เขาก็เชื่อว่าเป็นที่ของปู่ของตาของบรรพบุรุษ ดอนปู่ตาใช้ร่วมกัน มีต้นไม้มีทรัพยากรที่เป็นที่สาธารณะใช้ร่วมกันคุณลองเข้าไปละเมิดคุณก็ต้องมีเหตุเพศภัยอะไรบางอย่าง
อืม
นี่ก็เป็นจารีตประเภทหนึ่ง นี่คือ คือจารีตที่ใช้ผีใช้ความเชื่อให้เกิดประโยชน์ ว่าจะมาลงโทษในทางร้าย ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่อง ผี
ผีร้าย
ในทางผีร้าย แต่มันมีผีดีคุณเคยได้ยิน ผีฟ้าไหมครับ
ผีฟ้าเคยเป็นหนังนะอาจารย์บางทีได้ยินแต่ปอบผีฟ้าด้วยซ้ำไม่รู้จักมันจริงๆว่ามันคืออะไรฮะอาจารย์
อ่าคุณบอกมีปอบแล้วก็มีผีฟ้า แต่ผีฟ้าที่ผมรู้จักเนี่ย เป็นผีฟ้าไม่ได้อยู่ในหนังแต่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงผมไม่รู้ว่าในหนังเนี่ยเขามั่วหรือเปล่า
น่าจะ
เขาวิจัยศึกษาแค่ไหนผมไม่รู้ แต่ผีฟ้าที่ผมรู้จักในภาคอีสาน คือผีที่ดี เนี่ยมันจะมีผีที่ไม่ดีที่ที่
อืม
ในทางให้โทษกับให้คุณ
ให้คุณกับให้โทษนะฮะ
ผีฟ้าที่ให้คุณเนี่ยก็คือว่า ช่วยรักษาคนเจ็บป่วย เขาจะมีการพิธีลำผีฟ้า
อืม
พอลุกขึ้นลำผีฟ้าแล้วเนี่ย บางครั้งคนเจ็บคนป่วยเนี่ย
ครับ
เกิดกำลังใจลุกขึ้นลำได้เลยทั้งที่ปกตินอนอยู่ลุกไม่ได้
อืม โอ้มันเป็นความเชื่อที่มีพลังอืม
ลุกขึ้นลำ อ่า เป็นความเชื่อที่มีพลัง
ครับ
ผมยังจำได้ว่าคุณประจวบชัยสาร เคยเป็นรัฐมนตรีและเคยมาร่วมรายการกับผมผมก็เคยสัมภาษณ์
ครับ
คุณประจวบบอกว่า ไม่เชื่อแต่ว่าผมก็โดนกับตัวคือพ่อสมัยนั้นนอนอยู่พอลำผีฟ้านี่ลุกขึ้นมาลำเลย
อืม
แล้วผมก็เห็นวิดีโอคุณลองไปค้นดู
ครับ
YouTube ลำผีฟ้าคุณจะเจอเยอะเลยที่ ที่ใช้สำหรับรักษาโรค
อืม
มันเป็นความเชื่อผมก็เคยวิเคราะห์กับพวกหมอทั้งหลาย
ครับ
โรคที่เราเป็นทุกวันนี้เนี่ยใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายเอง รักษาก็หายไม่รักษาก็หาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะร่างกายมันบำบัดด้วยตัวมันเอง
อืม
มันสร้างภูมิต้านทานมันมันบำบัด แก้ไขปัญหาตัวมันเองสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลก
ครับ
ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รักษาก็หายไม่รักษาก็พิการ หรือตาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แพทย์รักษาได้ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย แต่ก็รักษาไปเพื่อไม่ให้เจ็บป่วยเจ็บปวดแต่ก็ตาย เรายังไม่สามารถรักษาให้ไม่ตายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ตายแน่แต่ว่ารักษาก็ตายไม่รักษาก็ตาย เพราะฉะนั้นคนเนี่ยโดยเฉพาะในชนบท มันต้องอยู่อ่ะมันต้องมีกำลังใจมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ในเมื่อเขาอยู่ห่างไกลแพทย์ห่างไกล ยาห่างไกลวิธีการในการรักษาโรค มนุษย์มันต้องมีความหวัง
อืม
นี่นี่วิเคราะห์แบบวิทยาศาสตร์
ครับ
เพราะฉะนั้นความเชื่ออันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มันมีการลำถึงผีฟ้าให้มาดลบันดาลให้มาช่วย ทำให้เขาหายป่วย
อืม
แล้วมันก็มีคนหายใช่ไหมครับ
มีคนหายครับ
พอแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็หายได้เองอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีกำลังใจยิ่งหายเร็วใช่ไหมครับ คุณคุณรู้ไหมว่าผมเคย คุยเรื่องนี้กับคุณหมอสงวนนิตยาลำพงศ์ มีคนรู้จักว่าหมอสงวนเนี่ยเป็นคนคิดถึงเรื่องหลักประกันสุขภาพ
ครับ
ที่ทักษิณออกมาใช้แล้วใช้เป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรค คุณหมอสงวนเนี่ยเมื่อก่อนนี้อยู่ศรีสะเกษ แล้วก็มาอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่โคราช ผมทำงานในชนบทเนี่ยก็เคยไปเจอกันหมอโกมาศอีกคนหนึ่งจึงสงวนอะไรจำชื่อนามสกุลจำไม่ค่อยได้ หมอบุษกรตอนนี้อยู่รามา พวกนี้เนี่ยเป็นหมอชนบท รู้ไหมว่าเขาไม่รังเกียจเลยลำผีฟ้าไม่รังเกียจผีฟ้าคล้ายๆนายอำเภอคนเนี้ยที่เข้าใจ
อืม
กับปรากฏว่าคนไข้ที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าอยากจะจัดลำผีฟ้าเขายินดีเลยมาลำเลยมันไม่ได้มีอะไรเสียหาย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าคนรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ จารีตประเพณีผีดีผีไม่ดี เมื่อกี้คุณบอกว่า ปอบ ผีฟ้า
ครับ
จริงๆมันแยกกัน ปอบคืออะไร ปอบเนี่ย คุณสังเกตนะในภาคอีสานก็มีความเชื่อเรื่องปอบ
ครับ
ปอบมักจะเกิดขึ้น กับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งถ้าบอกว่าครอบครัวนี้เป็นปอบ มักจะ พันกันไปหมดทั้งครอบครัวเป็นปอบหมดทั้งครอบครัวลูกออกมาก็เป็นปอบ
อืม ครับ
นักมนุษยวิทยาได้ไปศึกษาดูว่าทำไมสังคมจึงมองว่าครอบครัวไหนเป็นปอบ ก็ปรากฏว่าพฤติกรรมของคนในครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่เห็นแก่ตัว
อืม
เป็นครอบครัวที่ไม่สนใจ สังคม ไม่สนใจเพื่อนบ้านเอาแต่ประโยชน์ใส่ตัว
อืม
ชาวบ้านก็เลยมีวิธีสั่งชั่น บอกว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกปอบ
ปอบก็กินกินทุกอย่างในความหมายมันมันก็ไปด้วยกันด้วยคล้ายๆแบบนี้อืม
อ่า จะไม่คบหาสมาคม
อืม
จะไม่พันด้วย
ครับ
แล้วก็ คนพวกนี้ในที่สุดสังเกตดู จะอยู่ในชุมชนนั้นยากลำบาก
อืม
จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้ายังไม่
ครับ
ถ้ายังเป็นไม่ปรับตัวหรือยังเป็นปอบยังเข้าอยู่อย่างนี้ก็ต้องไปอยู่ที่อื่น และถ้าไปอยู่ที่อื่นและถ้ายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเดี๋ยวก็เป็นปอบที่อื่นอีกอ่ะ
อืม ครับ โอ้
มันเป็น social sanction อย่างหนึ่งมันเป็นการ
เพราะฉะนั้นมันก็มีเหมือนกันที่กรณีถูกออกจากที่นี่เพราะเป็นปอบแต่ไปอยู่อีกที่หนึ่งอาจจะไม่เป็นปอบแล้วก็ได้
อ่าพอรู้ตัวก็เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่า โอ้
แต่ว่าเวลาคุณไปดูหนังเนี่ยเขาก็สร้างให้มันสนุกอะ
คือมันจะกลายเป็นวิญญาณอาจารย์มันก็จะเหมือนคือกลายเป็นเรื่องคนเรื่องวิญญาณผีแบบที่เราเข้าใจในยุคปัจจุบันผีแม่นาคผีอะไรว่าไปคล้ายๆแบบนั้นแต่ไม่ใช่ผีที่เป็นกฎกติกาอย่างที่อาจารย์บอก
ปอบผมก็ เพราะฉะนั้นโดยสรุป กฎกติกาของหมู่บ้านของชุมชนของชนบท
ครับ
ในทางสังคมวิทยาแล้วเนี่ยมีมาแล้วก็มีประโยชน์มันจึงอยู่ยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน แต่อะไรก็ตามที่ไม่มีประโยชน์มันก็เลือนหายไป
อืม
เช่นการพิธีแห่นางแมว
ครับ
การแห่นางแมวพูดอย่างสั้น ปัจจุบันนี้ยังมีในภาคอีสานเพราะยังมีแล้ง
ครับ
เมื่อแล้งเขาก็เอาแมวมาแห่ ทำไมเอาแมวแมวเป็นสัตว์กลัวน้ำมันบอกถึงความวิปริต ของ อากาศหรือของเหตุการณ์
ครับ
จึงเอาสัตว์ที่กลัวน้ำแต่เอาน้ำมามาสาด
อืม
แล้วก็แห่แหน เพื่อที่จะปลุกขวัญกำลังใจให้กับคนในชุมชนได้รู้ว่าเรากำลังเกิดวิกฤต ความแห้งแล้งเพราะสมัยก่อนไม่มีเงินออม การแห้งแล้งเนี่ยหมายถึงคนตาย ข้าวปลาอาหารอย่างมากเก็บได้ก็ไม่กี่เดือน เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเงินออมมันตาย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องใหญ่ ก็แห่นางแมวไปถึงบ้านไหนที่เป็น มีเงินมีทองเป็นผู้ดีเป็นผู้หลากมากดีมีทรัพย์สมบัติเยอะเขาก็เอาปลัดขิกหรือศิวลึงไปเคาะบ้าน เจ้าของบ้านออกมารับรู้ว่าโอ้มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเอาข้าวปลามาเลี้ยงคนที่มาเดินแห่แหนแล้วก็รับรู้ร่วมกันว่าเรากำลังจะเกิดวิกฤต
อืม
แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนมีแห่นางแมวนะแถวอ่างทองวิเศษชัยชาญเมื่อก่อนมีแห่นางแมวสมัยผมเด็กๆคุณรู้ไหมว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มี
ครับ เพราะมีเขื่อนไว้อาจารย์
มีชลประทานมีเขื่อนแล้วก็มีคลองน้ำชลประทาน
อืม ครับ
แล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแห่นางแมวทำไมอะ
อืม
แห่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม
เพราะฉะนั้นประโยชน์มันทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะคงอยู่ในจารีตประเพณีธรรมเนียมที่มีอยู่
อืม
ด้วยประการราชนี้โดยสรุป ก็อยากจะบอกว่าผมเห็นหนังสือคุณช่วยอ่านหนังสือให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย
ครับ
หนังสือของนายอำเภอเนี่ย ผมยกย่องนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นหนังสือที่ล้าสมัยไม่เป็นวิทยาศาสตร์แต่ว่าผมผมค่อนข้างจะเข้าใจว่านายอำเภอคนนี้รู้จักพื้นที่ค่อนข้าง
ครับ ครับ
ค่อนข้างดี
การที่นายอำเภอทำเป็นจดหมายเนี่ยอาจารย์คือคือบางเรื่องเราแค่รู้สึกว่าเรื่องอย่างเงี้ยบางทีแค่โทรศัพท์คุยกับผู้กำกับก็ได้แต่การทำเป็นจดหมายเนี่ยมันมันสื่อถึงอะไรฮะอาจารย์
น่าคิดที่คุณพูดอันนี้น่าคิดมากเออคุณพูดถูก ก็อยู่อำเภอเดียวกัน เจอเดินเจอก็ได้โทรศัพท์ถึงก็ได้ว่าทำนี้
ครับ
แต่การที่นายอำเภอทำเป็นหนังสือเนี่ยแสดงถึงความยืนยัน ว่านายอำเภอเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล
อืม
ถึงทำเป็นเอกสารราชการ
ครับ
หนังสือราชการ และมั่นใจด้วยว่า ตัวเองเนี่ยได้เคารพ จารีตประเพณีของชาวบ้านไม่ใช่สิ่งผิด
ฮะ
ส่วนใครจะว่าไงก็เชิญ แต่ว่าไม่ได้เขียนสั่งการหรือไปเขียนบังคับหรือไปเขียนอะไรทั้งสิ้น ผมว่า ดูแล้ว น่าสนใจ
อืม
ในประเด็นนี้นะครับ
ครับ ในแง่หนึ่งผีกับกฎหมายที่อาจารย์บอกคือตอนนี้มันกลายเป็นมันมีทั้งไปด้วยกันและมีทั้งขัดแย้งกันเนี่ยนะครับอาจารย์ถ้ามองว่าตำรวจมีกฎหมายอยู่ในมือสามารถที่จะเหยียบ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเรือนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ส่วนที่เป็นผีได้ ผีก็ต้องศิโรราบ <laughs> ถ้าถ้าคิดแบบนี้คิดแบบภาพยนตร์ปัจจุบันด้วยคล้ายๆแบบนี้ แต่ถ้ามองกลับกันอย่างอาจารย์ฉลาดชายและมิตานนท์ซึ่งก็เคยวิเคราะห์ในรายการ ขอคิดด้วยคนเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าจริงๆเหล่าผีบ้านเสื้อเมืองของทางภาคเหนือก็มีการไปประชุมกันที่เขาหลวงเชียงดาว แล้วก็ประชุมกันเพื่อหารือถึงวาระแล้วก็ตัวแทนว่าจะส่งใคร ผีตนไหนไปประชุมที่ส่วนกลางกับ เจ้าพ่อหลักเมืองกรุงเทพ มันสะท้อนถึงการรวมศูนย์อำนาจอยู่เหมือนกันตรงนี้อาจารย์คิดยังไงผมอาจจะไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องเชิงอำนาจอยู่เหมือนกันระหว่างผีกฎหมายเรื่องของท้องถิ่นเรื่องของส่วนกลางอาจารย์
คือเรื่องกฎหมายเนี่ย ปัจจุบันนี้เราไปเอากฎหมาย จากส่วนกลางที่เราคิดว่าวิถีชีวิตเป็นอีกอย่างหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็ใช้ สภาพแวดล้อมใช้ตรรกะใช้เหตุใช้ผลการลงโทษอะไรห้ามอะไรไม่ห้าม จากคนเมือง คนในเมือง แล้วก็มักจะไปเอา สิ่งนี้ ที่ได้อิทธิพลจากต่างประเทศ ก็จะไปเทียบกฎหมายกับต่างประเทศว่ากฎหมายต่างประเทศเขายังมีเลยเขาห้ามอย่างนี้
อืม
เราก็ทำตามเขาแล้วก็เหมือนเขา แต่เราได้ละทิ้งจารีตประเพณีดั้งเดิมของชนบทของไทยไปเยอะ
ครับ
แล้วอันนี้เมื่อกี้ผมก็ยกตัวอย่างภาคอีสานภาคเหนือเยอะหน่อย แต่จริงๆแล้วภาคใต้ก็มีทุกทุกภาคก็จะมี
ครับ
เราเนี่ยละทิ้งพวกนี้ไปเยอะ แต่นักกฎหมายที่ดีที่เขากว้าง อย่างเช่นในอำเภอที่ว่าผมไม่รู้จักแกเลยนะแต่ว่างานนี้แกถูก
ฮะ
แกก็ มองทั้งกฎหมายสองประเภท
อืม
และแต่ส่วนที่คุณพูดถึงเรื่อง ผี คืออันนั้นคือคนเข้าทรง
ครับ
อาจารย์ฉลาดชายเนี่ยเขา ไปศึกษาเรื่องคนเข้าทรง ปรากฏว่าคนเข้าทรงเนี่ย ก็ถูกอิทธิพลจากการปกครองในบ้านเมือง
มาอืม
ที่มีการปกครองส่วนส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็มีผู้ว่าส่งไปอยู่จังหวัดต่างๆมีนายอำเภอ คนเข้าทรงเนี่ยก็ไปจินตนาการผี
อืม
เหมือนกับการบริหารบ้านเมือง
เป็นเจ้าเมืองเป็นอะไรเงี้ยฮะ
เป็นเจ้าเมืองเป็นการไปผีไปรวมตัวประชุมกันที่นั่นที่นี่ส่งตัวแทนไปประชุมที่กรุงเทพ
เออ ครับ
ถามว่าใครเป็นประธานเจ้าพ่อหลักเมืองนะเขาไปนู่นเลย
อืม อืม
งานชิ้นนี้ของอาจารย์ชลาชัยไปศึกษาคนเข้าทรงว่าคนเข้าทรงมีวันหนึ่งคนเข้าทรงไม่มีใครเข้าทรงได้เลย ถามว่า
อ๋อ
แล้วคนเข้าทรง ผีมันหายไปไหนหมดคนเข้าทรงตอบว่า
ฮะ
วันนี้ผีเขาไปประชุมที่ส่วนกลางที่กรุงเทพ
เออ
อาจารย์ชลาชัยก็วิเคราะห์ซ้อนอีกทีหนึ่งว่าคนเข้าทรงเนี่ยก็เกิดจินตนาการเกิดความคิดตามโครงสร้างอำนาจของสังคมไทย
ครับ อืม อืม
ว่า อำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง
ครับ
และ โครงสร้างทั้งหลายเป็นไปตามระบบราชการ
อืม
เวลาวันนี้ต้องไปประชุมส่วนกลางก็ต้องไปกรุงเทพ <laughs> อันนั้นอันนี้เป็นการเป็นการศึกษาเพื่อเข้าใจวิธีคิดของพวกร่างทรงทั้งหลาย
วัน ครับ อืม
และพวกร่างทรงทั้งหลายเขาก็ต้องเข้าใจวิธีคิดของคนที่มาปรึกษา
อืม
คนที่มาดูคนที่มาหา มันก็สะท้อนต่อๆกันนะครับ
อืม ถ้าตอนนี้ก็อาจจะมีคอรมอสัญจรมีหรือประชุมผ่าน conference ก็ได้นะอาจารย์ถ้าเขาทรงปัจจุบัน
เอออาจจะเป็นเออน่าสนใจ
อย่างรัฐบาลไม่ค่อยอยากเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยอาจารย์เขากลัวผีส่วนภูมิภาคไหมกลัวผีท้องถิ่นไหมหรือว่าจริงๆ
โอ้แน่นอน
การที่เขารวบอำนาจสูงเนี่ยมันอาจจะเกิดผีบุญก็ได้เอออาจารย์คิดยังไง
ผีบุญ ผมว่าเรื่องนี้ เราต้องคุยกันในตอนต่อไปแล้วมั้งครับ เรื่องการ ที่อยากจะให้อำนาจอยู่ส่วนกลางไม่อยากจะกระจายอำนาจ
ครับ
แล้วก็ผีบุญที่คุณพูด รวมทั้งการเมืองเรื่องส่วนกลางกับการเมืองในภูมิภาค ผมว่าน่าสนใจ วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนดีไหม
ได้ครับ ก็ให้ไปศึกษากันต่อจะมีอะไรที่รู้จักเรื่องผีกันมากขึ้นนะฮะจากวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผีที่เป็นวิญญาณอย่างเดียวนะครับ